ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราความเรียบร้อยในชุมชนเพื่อเฝ้าระวังโดรนต้องสงสัยและคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ชุมชนซึ่งการทำงานก็จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันทั้งเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้รับค่าตอบแทนเพราะจิตอาสาค่ะโดยเฉพาะช่วงการสู้รบระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่ต้องออกลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดนโดยจะต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงแต่หลังจากที่รัฐพิจารณาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนให้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นความสำคัญของชรบ.ที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในช่วงการสู้รบเพราะส่วนใหญ่ก็มีอาชีพรับจ้างแล้วก็ไม่มีรายได้อื่นค่ะ
ครับสำหรับผมทีมงานชรบนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจอย่างมากครับเพราะที่เราปฏิบัติหน้าที่มานะทุกวันนี้คือเรามาด้วยใจไม่มีค่าตอบแทนแต่ทางหน่วยเหนือเห็นความสำคัญของชรบพวกผมก็ ขอบคุณมากๆครับผม
แต่ละวันนี้เราต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
ครับแต่ละวันก็เราจะแบ่งหน้าที่ บางวันจะเป็นโซนของการออกลาดตระเวนตามหมู่บ้าน ดูข้าวของของผู้ที่ลี้ภัย แล้วก็ในช่วงกลางคืนก็จะมีการออกตรวจ
สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์มีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 9 ตำบล 118 หมู่บ้านรวมกว่า 2,000 คนค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ออกลาดตระเวนรักษาความเรียบร้อยและดูแลทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงของประชาชนในหมู่บ้านในช่วงที่เกิดเหตุความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยจังหวัดบุรีรัมย์ได้อนุมัติเงินทดลองราชการที่ได้รับการจัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยจังหวัดละ 100 ล้านบาทเพื่อนำไปจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้กับชรบ.ซึ่งคาดว่าจะต้องนำจ่ายโอนเข้าบัญชีธนาคารให้ชรบ.ที่มีรายชื่อปฏิบัติหน้าที่กว่า 2,000 คน คนละ 240 บาทเป็นระยะเวลา 15 วันตามวันและเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่จริงค่ะโดยจะเร่งดำเนินการโอนเงินภายในสัปดาห์นี้ซึ่งการจ่ายเงินนะคะก็จะจ่ายโอนเข้าบัญชีให้กับชรบ.โดยตรงค่ะ